อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนึงครับ ผมเอ่อ Xxenon นะ วันนี้ก็จะมาเอ่อเอ่อ cast หรือรีวิวแม่งไม่รู้นะ จะมา cast หรือรีวิวไม่รู้กับปืนนี่ครับ โคตรพ่อโคตรแม่ Kriss ซุปเปอร์โหดนะ ซึ่ง เออนี่ครับการซูมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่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  นี่นะฮะ แล้วก็ แม่งสามารถสามารถแยกคู่อ้าวไอ้ห่านแยกคู่ดิสัตว์อ่าแยกคู่โอ้โหเฮ้ยมันยิงมาจากไหนวะเลือดกูเหลือหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึง ยิงมาจากไหนสัตว์ โดนนั่น เฮ้ยเลือดกูเหลือหนึ่งได้ไงวะกูกูอุตส่าห์แคสอยู่ในบ้านกู เอ้า headshot ไปแล้วตัวหนึ่งเป็นไง เอ้าเฮ้ยทำไมไม่ขึ้น อ๋อนะฮะแล้วก็จะมารีวิวปืนนี้กันนะ ปืนที่เรียกว่า Kriss ซุปเปอร์โหดนะสามารถแยกคู่ได้ระดับความโหดมันจะเกิดเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าโหระดับโหดเลยนะสวัสดีเพื่อนอ่าโอเคโอเคไปเพื่อนไปเพื่อนเงียบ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 เพื่อนเงียบเงียบไม่เงียบไม่เงียบ ซึ่งแยกคู่แล้วมันก็โหดสัตว์ อ่านะเป็นไงเป็นไงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจากไหน อืม ซึ่งการใช้ปืน Kriss ซุปเปอร์ซุปเปอร์โหดเนี่ย แบบแยกคู่อะ ผมแนะนำนะ เวลาแยกคู่นี่ให้สาดกาดมั่วไปเลยฮะเข้าใจไหมสาดกาดมั่วสาดกาดมั่ว โอเคโอเคไปไปเพื่อน โอ้แล้วดูกระสุนดิ โอ้โหสาดกาดมั่วไม่โดนไอ้ฮะ นี่ครับสามารถเปลี่ยนแม็กได้ด้วยโอ้โหมันโคตรโกงอะถ้าเกิดใน พี บี มีจริงนะเนี่ยโอ้โห เอ้ย รีบรีบตายดิ เออ โอ้โหสัตว์กระมั่วสัตว์กระมั่วมันเลยเนี่ยโอ้ โอ้โอ้โหคิวไปกี่ตัววะ โอ้เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่เฮ้ยมาแอบอะไรตรงนี้เอ้า โอ้ดานอฟเดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันดานอฟ โอ้โห นะ อ่า ซึ่ง เรามาลองเปรียบเทียบความแม่น แบบเดียว นี่แบบยิงแบบกดค้างฮะแล้วแบบกดคู่นะ ปอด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  แล้วถ้าเกิดแบบยังไงเล็งๆหน่อยก็ประมาณอย่างนี้นะ ผมว่าประมาณอย่างนี้แหละครับ ไปไป ไปไปไป ไปสาดกาดมั่วกันนี่คือคติของผมนะไม่ไม่ใช่ Kriss ซุปเปอร์ซุปเปอร์โหดเนี่ย คือสาดกาดมั่วไปเลย เออไปเจอแบบไหนแบบก็สาดกาดมั่ว โอ้โหไม่ตายวะ แม่มันนี่เป็นไงเป็นไง เอาเฮ้ย อะไรวะสาดกาดมั่วแล้วไม่ตายคงต้องเล่นดีๆแล้วเอาเล่นดีๆเล่นดีๆซึ่งคิดมันก็จะแม่งเสือกมาเป็นสีทองให้ได้ไงไม่รู้กู กูเห็นอยู่ว่ากูซื้อกูซื้อสีเทามาสีเขียวสีเทาๆเขียวๆนั่นแหละ แต่มันเป็นสีทองให้เนี่ยเห็นไหมคิดทองเลยซะงั้น ไปไป เออโอ้โหเฮ้ยแพ้ได้ไงวะ เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นดีๆเล่นดีๆดี เฮ้ยทำไมทำไมเมื่อกี้ก็ยิงไม่โดนเลยวะ ไปไปโอ้กระตุกอืมอืมเอาเข้าไป อืมมันไม่แม่นนะเนี่ย เอาเข้าปืนซะงั้นกู สวัสดีเพื่อน เอ้ยไม่มีเอ้ยรีบลงดิไอ้ห่านติดห่าอะไรวะไอ้เหี้ยอ๋อโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วเงียบเงียบเงียบ เราจะไปแบบลุยเดียว เดี๋ยวไว้ อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะเดี๋ยวผมจะมารีวิวปืน เอ็ม สี่ ให้ดู เอ็ม สี่ พันผ้าว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ดานอฟด้วยตามที่บอกกันไว้ฮะ อืม อืม เฮ้ยโอ้โหหัวแตกเอ้าเฮ้ยกูนึกว่ามันหัวแตกตายไปแล้วเนี่ย เฮ้ยคิดนี่มันคงต้องยิงเดี่ยวซะแล้วละมั้ง ยิงคู่ไม่ได้เรื่องคนหรือปืนวะอ๋อเข้ามา ดูดิเอ้ยมันจะเอ้ย เอ้ยนี่ถ้าเกิดไปคิดในพีวีป่านนี้โดนไปแล้วนะอ๋อเอาเข้าไป เออ เอาเอาเข้าไปเอา ไป โอ้ยแยกคู่ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอากูกด เอ้ยกูกดเดินทำไมมันกลายเป็นนั่งวะ แต่พอกดนั่งก็เสือกเป็นนั่งอีก งง ไปไป ปืนนี่อะไรไปสด วัดเด้ วัดเด้ โอ้โอ้โห โอ้ถือว่าคิวได้ที่หนึ่งเนี่ยคิวสิบหกตายแปดเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลยแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกเนี่ย อ่าโอเคโอเคเอาคิดต่อ หรือถ้าเกิด อยากให้ผมรีวิวปืนอะไรก่อนก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะผมก็จะ รีวิวปืนนั้นก่อนนะ ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมอยากดูก็บอกมาได้นะ ไปไป ซึ่ง ลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้ถ้าผมหาเจอผมก็จะหาให้นะเพราะผมก็ไม่รู้ผมซื้อมาผมซื้อแผ่นมาเอาเอา เราต้อง โอ้โห triple kill กันเลยทีเดียว ใจเย็นเพื่อน โอ้โหสัตว์มั่วสัตว์กัดมั่วนะคติของเราคือสัตว์กัดมั่ว อาจจะแหลกๆไปหน่อยต้องขอโทษด้วยนะ เอาเฮ้ยมาเด้งอะไรตอนนี้ เอากาม เออไป ไปไป สวัสดีเพื่อนปัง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  เฮ้ย ไม่ได้ฆ่าอีกแล้ว ใครแย่งกูฆ่าจำไว้มึงมายืนตูดโดงเลยนั่งตูดโดงเลยตรงนี้ ว้ายโอ้โหนี่ถ้าเกิดไอคนข้างหลังมันไม่ยิงนะผม ได้ไปแล้วนี่สองตัวที่เป็นอยู่หน้าประตูนั่นนะเอามา เราจะลองมากาดมั่วใส่หน้าประตูนั่นกัน มันจะโดนไหม ปอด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 โดยโดนด้วยเว้ยเฮ้ย เออถือว่าความแม่นใช้ได้อยู่นะ อ่า เออ งง เออ ไม่ไม่ไม่เฮ้ยได้คิวด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โห ในระยะไกลคิดซุปเปอร์เกียน ได้คิวด้วยเว้ย เอาไปไป ไปไป ไปดิ อ๋อ สักกะมั่วสักกะมั่ว นี่คือสิ่งของเรา เห็นไหมได้ต้องสองตัวเนี่ย นะฮะ เย่ คิดซุปเปอร์โหดมันก็ไม่โหดนะ มันก็ไงอะเนี่ยเนี่ยสักกะมั่วสักกะมั่วมันก็โดนแหละ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้โห ก็ถือว่าโดนอยู่แล้วกัน นะถือว่าโดนแล้วกันนะ อืม เฮ้ยสวัสดีเพื่อน มางี้ได้ไง เออโอ้โห นานอฟ นี่กูโดนนานอฟยิงตายอ่ะ เอากำกดผิดอีก ไปไป โอ้ย วันนี้มีใครอยู่ไหม เฮ้ย มึงนี่ โอ้โห ปืนอะไรวะ ไอ้ช่างแม่งปืนเหี้ยไอ้ช่างแม่งแล้ว ไม่สนกูจะเอาคลิปตัวประเกียน เย้ อะไรวะปืนแจ๊กแจ๊กแจ๊ก อยู่ไหนวะ เฮ้ยฮะ อืมสองตัวอ๋อแต่ใครมันลัดกูไปตัวนึง เห็นไหมได้ต้องสองตัวซะโอ้โหเห็นไหมบอกแล้วการสกัดมั่วแหละครับจะทำให้คุณได้คิวนะถ้าคุณแบบยังไง แบบอุ้ยกูไม่กล้าไอ้ห่ากูไม่กล้าเสียกระสุนนะแบบเดินเดินเข้าไปไอ้ห่าทำไงดีต้องแม่นๆต้องค่อยๆปัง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 แล้วมันจะโดนแหละฮะมันโดนมันก็ผมก็ไม่รู้นะว่าแบบไหนมันจะดีกว่ากันแต่ผมก็ เข้าไปมันก็ต้องบุกเข้าไปเลยแบบสกัดมั่ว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 เขาจะสกัดมั่วสกัดมั่วเห็นไหมได้ต้องเยอะเนี่ย <laughs> แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมันจะมันจะดีสำหรับพีวีแท้หรือเปล่าฮะ คือเออถ้าพีวีจริงเกินเข้าไปสกัดมั่ว คงตายห่าออกมา เฮ้ยโอ้อะไรวะอะไรมึงโอ้โห โอ้โหตายเฮ้ยมาดักอะไรเงี้ย ได้ไงอะนาย ได้ไงอะ เราไม่ยอม เฮ้ย ลอง ไม่ได้ขึ้นไปนานละขอขึ้นมั่งขึ้นใด ไปซุ่มนะ เอาเฮ้ยมึงไม่เห็นอีก แป้ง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  เฮ้ยไม่โดนโอ้โหแม่งก็จะตายแม่งมันไม่ใช่แนวไม่ใช่แนวของปืนนี้วันนี้มันต้องสกัดมั่วเอาไอ้ห้าติดห้าอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรวะติดอะไรวะเออได้ละ โอเคโอเค โอเคเพื่อนเราเอานี่เพื่อนเรา เพื่อนเราระวังหลังไปไปไปโอ้โห เดี๋ยวลองซื้อเมาส์ใหม่ก่อนเดี๋ยวผมจะปาระเบิดโชว์ พิกเก็ตอ่า เพื่อน เพื่อนสวัสดีเพื่อนเพื่อนพูดอะไรเพื่อน เพื่อนผมไม่สนใจแล้วเพื่อน อ่ะ เนี่ยมันก็ได้บุกแต่ซ้ำๆซากๆกูเบื่อนะกูอยากเป็นแคทพีบีของแท้ เอาเฮ้ยโอ้โหนี่คือเดินเข้ามา ไม่ได้มองข้างหลังเลยกู อืมแล้วก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆมั้งแล้วกันนะ แปลกใหม่มาแค่เอ้า เอ้าเราคลิกกลัว เอ้ยเราเราคลิกกลัว เฮ้ยตังค์ไม่พอไม่ตังค์ไม่พอได้ไงวะต้องใช้ เค วัน ไปเลยเอ้ย เค ทู เค ทู เอ้ย เค วัน เค วัน หรือ เค ทู อ๋อ เค ทู โอเคไปเบย ไม่มีตังค์พอที่จะซื้อใช่ไหม ไอ้ห่านโอ้ยิงไม่โดนเลย สังงั้นนะ บอกแล้วถ้าเกิดอย่างนี้ก็ต้อง Kriss ซุปเปอร์เกียน เอาเฮ้ย ไม่เอาเอานี่เออ เบื่อเหรอ เอามาดิเพื่อนเราเพื่อนเราเอ้ยเอ้ยมึงอย่าฟังกูโอ้โหเอ้ยกูจะเดินไปบุกเออ ฮัลโหลแปงแปง เห็นไหมนะตั้งตัวหนึ่ง สากัดมั่วบอกแล้วสากัดมั่วมันโหดนะเราก็จะมาลองความแม่นกันเนอะ อืมอันนี้แบบจะเป็นแบบนั่งยิงกันนะ มันก็เหมือนกัน อ่ะ ก็ช่างมันแล้วกันถือว่า มันเหมือนกันแล้วกันฮะความแม่นแบบนั่งยิงกับยืนยิง โอ้ย เอ้ยเอ้ยเงียบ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 เราจะมาลอย เอาเฮ้ยชนะเอาเหรอ เอานี่คือชนะแล้วอ๋อขอขอลาไปก่อนด้วยฮะสวัสดีท่านผู้ชมขอบคุณที่ติดตามชมฮะผมครับ